ลงทุนอสังหาปล่อยบ้านเช่าหนึ่งหลัง และรอเก็บค่าเช่า มันเป็นแบบนั้นได้จริงๆเหรอ การลงทุนอสังหานะครับ มันเป็นการลงทุนที่แบบว่าต้องวางแผนครับ ต้องมีการวิเคราะห์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตอนซื้อทรัพย์นะครับ ว่าเราซื้อมาในราคาเท่าไหร่นะครับ อัตราการเช่าเท่าไหร่นะครับ เพื่อที่จะให้มัน balance กันและเกิดเป็น passive ขึ้นมาได้นะครับ ฉะนั้นการลงทุนอสังหาเนี่ยนั่นเป็นการบริหารครับ เป็นการทำธุรกิจในรูปแบบหนึ่งนะครับ การทำธุรกิจเนี้ยก็ต้องดูในเรื่องของต้นทุนกำไรนะครับ และอสังหาริมทรัพย์เนี่ยมันมีการเสื่อมสภาพนะครับ ต้องมีการซ่อมบำรุงนะครับ ฉะนั้นการลงทุนอสังหาริมทรัพย์เนี่ยต้องมีการดูแลรักษาสินทรัพย์นั้น แล้วก็เป็นการที่เราต้องซ่อมบำรุงในทรัพย์สินชิ้นนั้นนะครับ ให้คงสภาพนะครับ และเป็นการทำการตลาดเพื่อให้ผู้เช่าเห็นนะครับ และผู้เช่าได้เข้ามาเป็นลูกค้านั่นเองครับ ค่อนข้างมี detail รายละเอียดหลายอันนะครับ ไม่ใช่ว่าอยู่ๆเราจะมีบ้านขึ้นมาหนึ่งหลังเนี่ยแล้วเราก็ปล่อยเช่าแล้วจะได้กำไรนะครับ ยิ่งถ้าทรัพย์สินชิ้นนั้นนะครับเป็นการกู้เข้ามาเนี่ยนะครับ ก็จะมี margin กำไรอยู่เพียงนิดเดียวเองนะครับ ฉะนั้นการที่เราจะลงทุนอสังหานะครับ เราต้องมีการวิเคราะห์วางแผนนะครับ และดูว่ามีสัดส่วนรายได้และการลงทุนเท่าไหร่ วางแผนการบริหารการจัดการในอนาคตด้วยครับ ฉะนั้นใครที่อยากลงทุนอสังหานะครับ สามารถทักสอบถาม หรืออยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมกับเราได้เลยนะครับ หรือติดตามไว้ได้ครับ